สวัสดีแล้วก็ทักทายทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Shock Story ของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ และ The Shock Story ของเราวันนี้ผมหยิบยกเอาเรื่องราวที่มีชื่อว่า เจ้ากรรมนายเวร มาฝากคุณผู้ฟังกันครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยมัธยมศึกษาปีที่หก ชีวิตของกลุ่มเพื่อนคนนี้ ในสมัยวัยเรียน กลุ่มของคุณต้าและเพื่อนก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติ ผมกับเพื่อนในกลุ่มโดยเฉพาะต้าเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเป็นอย่างมาก แต่สักประมาณช่วงปลายเทอมที่สองของการศึกษา ตัวของต้าก็มีลักษณะเปลี่ยนไป โดยที่ผมสังเกต เวลาเดินด้วยกันในกลุ่ม ต้าจะชอบหันหลังไปมองอะไรบางอย่างเสมอ จนเรื่องลักษณะแบบนี้ก็เกิดขึ้น จนเหมือนพวกเราเนี่ยจะชินกับมันไปเสียแล้ว จนกระทั่งต้ามีอาการเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง จนผมสังเกตได้โดยเขาจะมีอาการที่แปลกไป เช่น ไม่ค่อยคุย จะมีนิสัยเงียบไปอย่างไม่เป็นปกติ ไออาการที่ชอบเหลียวหลังก็หายไป แต่เปลี่ยนเป็นเขาจะชอบหลับตาหรือขยี้ตาแทน จนผมคิดว่ามันเกิดอะไรบางอย่างกับเพื่อนผมคนนี้แน่ๆในช่วงแรกที่ผมไม่ถามเพราะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นปัญหาทางบ้านเนื่องจากพ่อและแม่ของเขามีปัญหาทางครอบครัวทำให้หย่าร้างกันแต่เมื่ออาการที่แสดงออกมาให้เห็นนั้น ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ และในตอนเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ผมกับต้าเดินกลับบ้านด้วยกัน เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดราชบุรี ในเย็นวันนั้นผมกับต้าก็กลับบ้านกันเย็นพอสมควร ในตอนเดินกลับนั้นเราก็กลับทางเส้นทางปกติที่เรากลับกัน ในตอนนั้นบรรยากาศก็โพล้เพล้ แล้วขณะที่เดินผ่านสวนสาธารณะที่อยู่ติดกับโรงเรียน อยู่ดีๆ ต้าก็วิ่ง ซึ่งผมตกใจมากตอนนั้น ต้าวิ่งสุดชีวิต วิ่งเร็วมากครับ ผมตกใจนึกว่าเกิดอะไรขึ้น จะวิ่งตามต้าไป ในขณะที่วิ่งนั้น ผมสังเกตเห็นว่าต้าจะหันกลับมามองข้างหลังเสมอ เหมือนหนีอะไรบางอย่าง จนต้าหยุดวิ่ง ผมถามต้าว่า ต้า วิ่งหนีอะไร ต้า เหมือนนิ่งเงียบไปสักพัก แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร แต่สายตาที่ต้าบ่งบอก ผมรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่ จนเดินไปอีกสักพัก ต้าก็ถามผมว่า เพื่อน นายเชื่อเรื่องผีไหม ผมก็บอกว่าเชื่อนะ แต่ไม่เคยเห็นมาก่อน ต้าก็บอกผมว่า ที่วิ่งเมื่อกี้เนี่ย ต้าเห็นอะไรบางอย่าง เห็นเป็นผู้ชายแก่ๆ หน้าซีดๆ เสื้อผ้าเต็มไปด้วยเลือดทั้งตัว ยืนอยู่ตรงบริเวณนั้น ผมตอบกลับไปว่า ไม่เชื่อหรอก อย่ามาอำผมเลย ผีที่ไหนเนี่ย จะมาหลอกกันกลางวันแสกๆ แถมยังไม่มืดอีกต่างหาก คนก็อยู่กันเยอะแยะ และจะมีผีที่ไหนแล้วมาหลอก ตาก็เลยอธิบายให้ผมฟังว่า เขาเห็นผู้ชายคนนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ในระยะแรก เขาบอกว่าเขาเห็นแค่ในฝัน ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็มายืนมองหน้าเขา แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าเป็นเพียงแค่ฝันร้าย ในระยะต่อมา เขาบอกว่าความฝันเริ่มเห็นบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น จนเขาเริ่มมองเห็นผู้ชายคนนี้เดินตามบ้าง เป็นบางครั้งบางคราว จนพักหลังมานี่เริ่มบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น จนตัวต้าเขาเริ่มหวาดกลัว ต้าบอกว่าเขาไม่กล้าแม้แต่จะออกไปไหน ไม่กล้าบอกแม้กระทั่งแม่ของตัวเอง เพราะเนื่องจากปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้น ทำให้เขาไม่อยากให้แม่ของเขาเนี่ยลำบากใจ หลังจากที่เล่าให้ผมฟัง ผมก็คิดว่าผีมีจริง แต่จะมาหลอกกันตอนกลางวันแบบนี้คงไม่ใช่ ผมเลยคิดว่าเพื่อนเป็นแบบนี้น่าจะเกิดจากอาการวิตกกังวล จนทำให้เกิดความเครียด แล้วเห็นภาพหลอน ผมก็เลยปลอบใจเขา แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เรื่องแบบนี้ก็ดำเนินมาเรื่อยๆ จนถึงระยะเวลาของเทอมที่สองของภาคเรียน ซึ่งอาการของต้าจะหนักขึ้นมาก เขาเหมือนกลัวอยู่ตลอดเวลา เขาจะบ่นพึมพำเสมอว่ามาอีกแล้ว ต้องการอะไร จะบ่นเบาๆ และก็เงียบๆคนเดียว ผมมีความเชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว คิดว่าเพื่อนเนี่ยอาจจะเจอจริงๆ ก็เลยชวนเพื่อนไปทำบุญบ้าง ใส่บาตรบ้าง แต่การกระทำดังกล่าวก็ดูเหมือนว่าจะทำให้เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ดีขึ้นเลย ผมคิดเสมอว่าผีหรือวิญญาณนี้ต้องกลัวพระ ผมก็ไปหาพระหรือสายศีลที่สามารถที่จะพอหาจากบ้านมาให้เพื่อนใส่ แต่อาการของต้าก็แย่ลงไปอีก แม่ของต้าก็โทรมาถามผมและเพื่อนๆอีกหลายคนว่าต้าเป็นอะไร มีปัญหาที่โรงเรียนหรือเปล่าผมก็บอกไปว่าไม่มีนะครับแม่ แต่ ไม่รู้ว่าทำไมต้าเขาดูซึมๆเงียบๆจนคิดว่าเพื่อนผมเนี่ย ต้องเป็นบ้าหรืออาการทางจิต เพราะเหมือนเขาเห็นภาพหลอนบางอย่าง คอยตามตลอดเวลา จนกระทั่งเขาบอกว่าช่วงระยะหลังความหวาดกลัวของเขาเริ่มมากขึ้น มากขึ้น จนต้ามีนิสัยที่เปลี่ยนไป เริ่มขาดเรียนเริ่มเก็บตัวเงียบ ผลการเรียนก็ตกลง จนสุดท้าย ผมไม่รู้ว่าจะช่วยเขาอย่างไร แม่เขา พาไปหาหมอก็แล้วหาพระก็แล้วแต่ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ตาก็เสียชีวิต ในกลางดึกของคืนวันนั้น เพื่อนได้โทรศัพท์มาบอกว่าตาเสียชีวิตแล้วผม ตกใจมาก ในตอนนั้น ผมรีบไปที่บ้านต้าทันทีเพื่ออยากจะทราบว่าเพื่อนตายเพราะสาเหตุอะไรแต่ในตอนนั้นตำรวจและเจ้าที่มูลนิธิก็ไม่ให้ผมเข้าไปในบริเวณบ้านเพราะว่าต้องทำการเก็บหลักฐานแล้วก็เก็บศพ แต่ผม เห็นร่างเพื่อนที่ไร้วิญญาณ นอนอยู่ และมีผ้าห่อศพห่อ ผมในตอนนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี และหลังจากนั้นเราก็ได้ทราบว่าต้าเสียชีวิตเพราะพลัดตกจากระเบียงชั้นสาม ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากการลื่นหรือพลัดตกลงมา หลังจากนั้นก็ทำการจัดงานศพแล้วก็เผาศพตามพิธี แต่ในใจลึกๆตอนนั้น ผมคิดว่าเพื่อนผมน่าจะตายเพราะสาเหตุอะไรบางอย่าง จากที่ตำรวจพิสูจน์คือต้า ตกมาจากระเบียง โดยเอาข้างหลังลงและตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย เนื่องจากที่ระเบียงของห้องต้าเป็นประตูกระจกแต่ก็มีมุ้งลวดอยู่ แล้วต้าชอบเปิดกระจกแต่ปิดมุ้งลวดห้องทิ้งไว้เพื่อให้อากาศระบายเข้ามาได้ ซึ่งแม่เขาบอกว่าร้อยวันพันปีเนี่ยตาไม่เคยแม้แต่จะออกไปนอกระเบียงเลยจนระเบียงเนี่ยมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมด แล้วนึกอะไรอยู่ดีๆถึงออกไปนั่งเล่นได้แต่ลึกๆแล้วผมคิดว่าต้าตายเพราะกลัวหรือหนีอะไรบางอย่าง หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ ผมยังไม่ทราบคำตอบเลยว่าวิญญาณตนนั้นเป็นใคร ได้แต่คิดว่าหรือมันจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่ตามติดต้ามาทุกชาติภพ และพยายามที่จะเอาชีวิตของต้าทุกชาติไปนั่นเองและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ The Shock Story ของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยนะครับกับเรื่องราวของเจ้ากรรมนายเวร ครั้งหน้านะครับเรามาติดตามกันว่า The Shock Story ทีมงาน The Shock ของเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวของใครมาฝากกันวันนี้ขอบคุณทุกท่านในการติดตามตัดเข้าไปฟังเรื่องราวสดๆในสถานีกันต่อวันนี้สวัสดีครับ